คลิปนี้เราคุยกันเรื่องการนอนครับ การนอนเนี่ยส่งผลสำคัญมากๆต่อเรื่องสมองและกระบวนการทำงานต่างๆของร่างกายเรารวมถึงการควบคุมน้ำหนักด้วย มันสำคัญพอๆกับอาหารและการออกกำลังกายเลยนะ แล้วก็ทำได้ง่ายกว่ามากๆ ดูแลได้ง่ายกว่ามากๆด้วย แต่คนส่วนใหญ่มักจะมองข้ามไป มันจะเหมือนกับว่าเราได้นอนจริงอะแต่เรานอนเพราะร่างกายเราเพลีย โดยที่บางทีสมองเรายัง alert สมองเรายังทำงานอยู่ หลับไปทั้งๆที่เพลียๆแบบนั้น มันก็ไม่ได้ฟื้นฟูไม่ได้เกิดประโยชน์เต็มที่ เรื่องปัจจัยภายนอกล่ะมันมีผลต่อการนอนหลับของเรามากๆ เช่น เรามีแสงแดดตอนกลางวัน มันก็ทำให้เรา alert ทำให้เราตื่นตัว เราก็จะไม่อยากนอน ถ้าเกิดแสงเริ่มมืดลง เริ่มสลัวสลัวอยู่ในห้องมืดๆเนี่ย เราก็จะมีอาการง่วงเหงาหานอนขึ้นมา นี่เป็นเรื่องปกติ ทีนี้ผมเอาบทความนี้มาแปลให้ฟังแล้วกัน จะได้รู้ว่าการนอนแบบมีคุณภาพเป็นยังไง การนอนของเราเนี่ยจะมีอยู่สองเฟสนะครับ ก็คือเฟส อาร์ อี เอ็ม Rapid Eye Movement กับเฟสที่สองเรียกว่า Non อาร์ อี เอ็ม นะครับ เอาเริ่มต้นที่ตัว Non อาร์ อี เอ็ม ก่อน Non อาร์ อี เอ็ม เนี่ยก็จะแยกออกเป็นสาม stage นะครับ stage แรกคือร่างกายเราจะเริ่มเปลี่ยนจากกระปรี้กระเปร่าสดชื่นครับ มาเป็นง่วงเหงาหาวนอน เริ่มรู้สึกแบบอยากนอนละ อ่าโอเค ตรงนี้เขาก็จะส่งสัญญาณบอกเราว่า เฮ้ยเนี่ยเข้าสู่ stage หนึ่งแล้วนะ ง่วงแล้วนะ อยากนอนแล้วนะ เราก็ไปนอน พอไปนอนเสร็จปุ๊บมันจะเข้าสู่ stage ที่สองครับ เรียกว่า light sleep ผมแปลเป็นไทยก็คือหลับตื้นแล้วกันนะ เออหัวใจเราก็จะเต้นช้าลง ความดันเลือดก็จะลดลง การหายใจเราก็จะช้าลง ก็คือหลับไปแล้วเรียบร้อย แต่ยังเป็นหลับตื้นๆอยู่ ตรงนี้ถ้าเกิดมีสิ่งกระตุ้นภายนอก มีคนเปิดประตู มีคนส่งเสียงนิดนึง เขาอาจจะสะดุ้งตื่นขึ้นมาได้ แล้วพอหลับตื้นไปได้สักพักเนี่ยนะครับ ก็จะเข้าสู่ stage ที่สาม คือ stage สุดท้ายเนี่ยเรียกว่า deep sleep หรือหลับลึก ไอ้ตัวหลับลึกเนี่ยเป็นตัวที่สำคัญนะครับ จะเป็นช่วงที่ร่างกายเราเนี่ยการเต้นของหัวใจเนี่ยช้าที่สุด เราหายใจช้าที่สุด เรียกว่าเป็นช่วงที่ร่างกายได้พักผ่อนอย่างเต็มที่เลย ในช่วงนี้แหละร่างกายของเราก็จะฟื้นฟูกล้ามเนื้อ ฟื้นฟูสิ่งต่างๆ กลับมาได้ดีขึ้น รวมถึงจะมีการประมวลผลนะครับ เหตุการณ์ที่เจอมาทั้งวันเนี่ยสมองเราจะประมวลผลช่วงนี้เลย แล้วจัดเก็บลงไปเป็นความจำถาวรในช่วงนอนหลับลึกนี่แหละครับมันถ้าเกิดใครนอนหลับลึกได้ดีนะครับ ร่างกายคุณก็จะฟื้นตัวได้ดี ความจำก็จะดีด้วย บางทีนอนนานนอนเยอะจริง แต่ไม่ค่อยได้อยู่ในช่วงหลับลึกเนี่ย การฟื้นตัวก็จะทำได้ไม่ค่อยดีเต็มที่ แล้วก็ความจำก็จะไม่ค่อยดีด้วย แล้วกลายเป็นว่าตื่นมาตอนกลางวันก็จะง่วงเหงาหาวนอน เหมือนกับนอนเยอะแต่ก็ยังเพลียอยู่ เป็นเพราะช่วง deep sleep หรือหลับลึกเนี่ยแหละครับ มันน้อย ส่วนเฟสที่สองที่เรียกว่า อาร์ อี เอ็ม หรือ Rapid Eye Movement เนี่ย แปลเป็นไทยก็เหมือนกับตามันขยับอย่างรวดเร็วอะนะครับ แบบนี้เห็นไหม เห็นไหมเห็นไหมคือมันเป็นตอนเราหลับอยู่นะ เฟสนี้เนี่ยจะเป็นเฟสที่แปลกมาก ถึงแม้เราจะนอนหลับอยู่จำได้ไหมครับ เมื่อกี้เนี้ยหัวใจเราจะเต้นช้าลง เลือดสูบฉีดช้าลง สมองพักการทำงาน แต่เฟสนี้จะไม่ใช่ครับ เฟสนี้จะเป็นเฟสที่สมองเราทำงาน เราจะหายใจเร็วขึ้น หัวใจเต้นเร็วขึ้น เหมือนกับเรากำลังคิดอยู่ทั้งๆที่เรานอนหลับเลย เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นช่วงที่เราฝันครับ มันจะเกิดขึ้นกลางดึก แล้วก็ตอน ช่วงเช้าก่อนตื่นนอนอีกทีหนึ่งส่วนใหญ่จะเป็นสองรอบแบบนี้นะครับแต่เอาเป็นว่าเรื่องสำคัญก็คือเราต้องพยายามนอนให้มีคุณภาพคือนอนให้ได้ช่วงเวลาในการนอนหลับลึกเนี่ยให้มันได้เยอะบางคนนอนหกชั่วโมงเองนะตื่นมาสดชื่นตื่นมา fresh กระปรี้กระเปร่าเลยในขณะที่บางคนนอน แปดเก้า ชั่วโมงตื่นมายังเพลียยังอ่อนล้าอยู่เนี่ยเอ้ยบางทีมันคือเรื่องของคุณภาพการนอนเวลาคุณนอนเยอะกว่าจริงแต่คุณภาพการนอนคุณไม่ได้ช่วง Deep Sleep คุณน้อยกว่ามันเราต้องมีการปรับปรุงแก้ไขให้การนอนแบบ Deep Sleep การนอนหลับลึกเนี่ยเราเยอะขึ้นการนอนที่เหมาะสมนะครับเขาแนะนำว่าวันละ เจ็ดถึงเก้า ชั่วโมงมีงานวิจัยรองรับเลยว่าถ้าใครนอนน้อยกว่าวันละห้าชั่วโมงหรือนอนเกินเก้าชั่วโมงนะครับจะมีความเสี่ยงต่อการเกิดโรคหัวใจโรคเบาหวานโรคมะเร็งรวมถึงโรคอ้วนเพิ่มขึ้นด้วยเอานอกจากปริมาณการนอนแล้วคุณภาพก็สำคัญไม่แพ้กันบางคนบอกว่ากลางคืนนอนไม่หลับก็เลยมานอนกลางวันเอาทดแทนกันได้ไหมก็ยังดีกว่าไม่นอนแต่มันไม่ดีเท่าการนอนกลางคืนเต็มๆอยู่แล้วครับวันนี้มีแปดเทคนิคมาฝากนะครับช่วยให้การนอนหลับของคุณดีขึ้นมีประสิทธิภาพมากขึ้นข้อแรกนะครับตั้งเวลานอนที่เหมาะกับคุณเองแล้วก็พยายามนอนให้ได้ตามเวลานั้นสตริกเข้มงวดเลยนะครับจริงๆตามหลักการเนี่ยควรจะนอนประมาณ สี่ห้า ทุ่มไม่ควรเกินนี้แล้วก็นอน เจ็ดแปด ชั่วโมงไปตื่นสักแบบหกโมงเช้า เจ็ดโมงเช้าอะไรประมาณนั้นนะครับแต่ทุกวันนี้บางทีการจะให้นอนแต่ สี่ห้า ทุ่มเนี่ยเป็นเรื่องยากมากในวิถีชีวิตสมัยใหม่เอาเป็นว่าเรากะเอาเองเลยว่าเราเนี่ยนอนได้กี่โมงถ้าให้ดีก็ไม่ควรเกินเที่ยงคืนไม่ใช่แบบปล่อยไปเรื่อยดูหนังทำนู่นทำนี่ไปเรื่อยง่วงเมื่อไหร่ค่อยนอนตีสามตีสี่ก็ก็ไม่ซีเรียสไม่ใช่ตีหนึ่งก็คือตีหนึ่งแล้วก็ตื่น เจ็ดแปดโมงก็ว่ากันไปคือต้องเซตเวลานอนของเราให้เป็นเวลาแบบนี้พอเราทำเรื่อยๆไปจนชินนะครับเราจะนอนหลับได้ง่ายขึ้นเป็นเวลาขึ้นแล้วมีประสิทธิภาพมากขึ้นแต่ถ้าเราปล่อยไปเรื่อยๆง่วงค่อยนอนเนี่ยร่างกายจะล้ามากแล้วพอหลับไปมันจะหลับด้วยอาการล้าทั้งที่สมองยังแล่นอยู่อะแบบนี้นอนจะไม่มีประสิทธิภาพข้อสองครับออกกำลังกายสม่ำเสมอโดยเขาแนะนำว่าไม่ต้องออกเยอะและออกช่วงไหนก็ได้ของวันนะมันจะทำให้ตอนกลางคืนที่เรานอนพักผ่อนเนี่ยเราจะหลับสนิทและหลับลึกเข้าสู่ Deep Sleep ได้ง่ายขึ้นครับเมื่อเทียบกับคนที่ไม่เคยออกกำลังกายเลยเพียงแต่เพียงแต่มีข้อแม้นะครับว่า หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงก่อนนอนเนี่ยไม่ควรออกกำลังกายหนักๆแล้วเช่นแบบเฮ้ยไม่มีเวลาทำงานทั้งวันแต่อยากออกกำลังกายก็เลยไปวิ่งไปทำฮิตไปออกกำลังกายหนักๆก่อนนอนเนี่ยออกเสร็จปุ๊บก็อาบน้ำนอนเลยอันนี้ไม่ work เพราะร่างกายจะหลั่งคอร์ติซอลออกมามันจะทำให้เรา alert ครับมันจะทำให้เราตื่นตัวมันทำให้เรานอนหลับยากขึ้นหรือถ้าหลับไปเนี่ยมันก็หลับไปทั้งที่แบบร่างกายยัง alert อยู่อะแต่เราหลับไปเพราะความเพลียไงตรงนั้นมันก็จะเข้าสู่ deep sleep ได้ยากหลับจริงแต่มันก็จะเป็นหลับตื้นๆข้อสามครับถ้าเราเป็นคนที่ติดนิสัยโดยที่ว่ากลางคืนนอนไม่ค่อยหลับแล้วเราชอบมางีบกลางวันเนี่ยก็มีเทคนิคให้อย่างนี้ครับว่าให้เรางีบแค่วันละ สิบถึงยี่สิบ นาทีพอตอนกลางวันนะอย่านอนเยอะ เพราะถ้าเกิดเรานอนเยอะมันก็ส่งผลให้กลางคืนเรานอนไม่หลับ นอนไม่หลับกลางวันก็มาเพลียมาง่วง แล้วก็มานอนกลางวันเยอะกลางคืนก็นอนไม่หลับอีก มันก็จะวน loop loop นรกเงี้ยไปเรื่อยๆ ให้นอน สิบถึงยี่สิบ นาทีพอ และถ้าเป็นไปได้ให้นอนในช่วง early afternoon ก็คือประมาณบ่ายโมงบ่ายสองคือหลังกินข้าวเที่ยงนิดหน่อยเนี่ยงีบตอนนั้นเลย สิบถึงยี่สิบ นาที เพราะถ้าเกิดคุณปล่อยฝืนไม่ยอมนอนไปเรื่อยๆ แล้วมางีบเอา สี่ห้าโมงเย็นเนี่ยมันก็ยิ่งทำให้กลางคืนหลับยากขึ้นนะครับ แล้วในการหลับเนี่ยให้หลับแบบมีคุณภาพไปเลยหาที่เงียบๆ หาที่มืดๆ นอนไปเลยนะ แค่ สิบถึงยี่สิบ นาที ถ้าคุณหลับดีนะครับ ตื่นมาจะสดชื่นเลย ข้อ สี่ ครับ ให้เลี่ยงการกินเยอะๆ การกินแอลกอฮอล์หรือขนมเนี่ย สามชั่วโมงก่อนนอน หรือพูดง่ายๆในมื้อเย็นน่ะ ไม่ควรกินหนักละ ควรจะแบบกินปริมาณไม่มากนะครับ แล้วก็ใครที่ sensitive ต่อคาเฟอีน รู้สึกว่ากินคาเฟอีนนิดหน่อยแล้วกระตุ้นทำให้ตาค้างเนี่ยหกชั่วโมงก่อนนอนเนี่ยไม่ควรกินแล้วนะครับ ข้อ ห้า ครับ ให้หยุดใช้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆก่อนนอน หนึ่ง ชั่วโมง โดยเฉพาะพวกที่มันมีแสง blue light ครับ เช่นเนี่ยนะครับ คอมพิวเตอร์มือถือพวกนี้มันจะมีแสง blue light อยู่ ไอ้แสง blue light เนี่ยพอเราได้รับเข้าไปเนี่ยมันจะทำให้ร่างกายหลั่งฮอร์โมนเมลาโทนินออกมาได้น้อย ไอ้เมลาโทนินเนี่ยคือฮอร์โมนง่วงครับ ทำให้เรารู้สึกง่วง พอเราเล่นมือถือเราเล่นคอมไปด้วยเนี่ยฮอร์โมนนี้ออกมาน้อย เราก็ยิ่งไม่ง่วง มันก็ยิ่งไม่หลับ ซึ่งมันตรงกับชีวิตจริงของเรามากเลยนะ ทุกวันนี้เราใช้คอมเราใช้มือถือกันเยอะมาก ยิ่งนอนไม่หลับเราก็ดูหนังไปเรื่อย ดูซีรีส์ไปเรื่อย ดูนู่นดูนี่ไปเรื่อย มันก็ยิ่งหลับยากไปใหญ่ เพราะฉะนั้นพอเรารู้เรื่องนี้แล้วเรามีปัญหาเรื่องการนอนอยู่เนี่ยหนึ่งชั่วโมงก่อนนอนนะครับ ไม่ควรใช้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์พวกนี้แล้ว ปิดเครื่องไปเลยออกไปทำกิจกรรมอย่างอื่น ข้อหกนะครับ น่าจะต่อเนื่องมาจากเมื่อกี้นี้แหละนะครับ ก็คือให้เซตกิจกรรมก่อนเข้านอนครับให้เราทำกิจกรรมบางอย่างให้เคยชินเพื่อให้ร่างกายรู้ว่าเนี่ยนะเรากำลังเตรียมตัวจะนอนแล้ว เช่น แปรงฟันก่อนนอน เปลี่ยนเป็นชุดนอน หรือมีการโยคะยืดเส้นยืดสายเบาๆ ให้กล้ามเนื้อมันได้ยืดได้คลายตัวนะครับ เราก็จะง่วงนอนง่ายขึ้น หรือแม้กระทั่งการอ่านหนังสือเนี่ยก็ช่วยให้เราหลับได้ดีขึ้นด้วย ข้อเจ็ดครับ นี่เป็นเรื่องสำคัญมากนะครับ พยายามจัดการสภาพแวดล้อมให้เหมาะแก่การนอนที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ครับให้มืดที่สุด ถ้าใครมีสมมุติเราเปิดแอร์มีไฟในแอร์ใช่ไหมครับ ก็หาอะไรไปปิดไฟแอร์ไว้ไหม หรือผ้าม่านก็ควรเป็นผ้าม่านที่ปิดได้ทึบให้มันมืดที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ หรืออาจจะมีการปรับสภาพแวดล้อมเสียงต่างๆ เสียงทีวี เสียงเพลงที่มันยังดังอยู่ให้ลดเสียงลง บางคนที่ชอบเปิดทีวีค้างไว้แล้วแบบหลับไปเลย เราไม่ได้ดูทีวี เปิดให้ทีวีดูเราอย่างเงี้ย จริงๆอันนั้นเขาเรียกว่าหลับเพราะร่างกายเพลีย เราหลับไปแบบนั้นต่อให้หลับจริงนะครับ มันจะหลับอยู่ในสถานะหลับตื้นไม่ใช่หลับลึกเพราะทีวีมันก็ยังดัง แสงจากทีวีมันก็มี blue light ออกมาด้วย เพราะฉะนั้นเป็นไปได้เราควรปิดทีวีครับ ไม่ควรเปิดอุปกรณ์พวกนี้แล้วตอนนอน ข้อสุดท้ายข้อแปดนะครับ เขาบอกว่าถ้าคุณเป็นคนที่มีปัญหาเรื่องนอนไม่หลับ หรือเกิดนอนหลับไปแล้วตื่นขึ้นมาตอนกลางดึกแล้วนอนไม่หลับเนี่ย อย่าพยายามฝืนนอนกลิ้งไปกลิ้งมาอยู่บนที่นอน มันจะยิ่งนอนไม่หลับกว่าเดิม เออ อันนี้ผมแปลกใจนะ ทีแรกผมก็คิดว่านอนนอนไปเหอะเดี๋ยวก็หลับเอง แต่เขาไม่แนะนำอย่างนั้น ให้ลุกขึ้นมาครับเปิดไฟสลัวสลัวทำกิจกรรมที่มันทำให้เราง่วงอ่ะ เขาแนะนำเป็นอ่านหนังสือนะครับ ไม่ได้เปิดไฟสว่างนะ อาจจะเป็นเปิดไฟโคมไฟสลัวสลัวเพื่ออ่านหนังสือครับ ให้มันเพียงพอต่อการอ่านหนังสือ แล้วพออ่านสักพักเนี่ยสมองเราก็จะเริ่ม ล้าๆเราจะเริ่มรู้สึกง่วงอ่ะค่อยลงไปนอนครับนี่เป็นทริคที่เขาแนะนำมานะครับก็จบแล้วนั่นเป็นแปดข้อจากบทความนี้นะครับแต่ผมเพิ่มเติมให้ข้อที่เก้าอีกแล้วกันนิดนึงนะครับเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆนะครับซึ่งผมเห็นคนที่มีปัญหาเรื่องการนอนหลับแล้วแบบกว่าจะหลับได้แล้วอยู่ดีพลาดด้วยการตื่นขึ้นมาเข้าห้องน้ำตอนกลางคืนแล้วนอนไม่หลับเงี้ยมันน่าเสียดายเราก็จัดการครับดื่มน้ำเรื่อยๆระหว่างวันให้ได้เยอะๆแต่หลังหกโมงเย็นหรือสัก สามสี่ ชั่วโมงก่อนนอนเนี่ยเราไม่ควรดื่มน้ำเยอะแล้ว ดื่มจิบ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 พอทีละนิดทีละหน่อยคือพอไม่ให้กระหายน้ำพอแล้วก็ก่อนนอนก็เข้าห้องน้ำให้เรียบร้อยนะครับแบบนี้เราก็จะไม่ได้แบบตื่นมาเข้าห้องน้ำตอนกลางดึกมันได้หลับยาวรวดเดียวถึงเช้าเลยก็หวังว่าพวกเราจะเห็นความสำคัญให้ความสำคัญกับการนอนนะครับแล้วก็ได้เทคนิคเล็กๆน้อยๆในการไปปรับให้ตัวเองนอนได้ดีขึ้นถ้าคิดว่าเป็นประโยชน์แชร์ให้เพื่อนๆดูได้นะครับแล้วก็อย่าลืมกด subscribe ไว้จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆในครั้งถัดไปนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับบ๊ายบายครับ